สวัสดีครับ ผมคนมักเลาะครับมื้อนี้ สิพาเบิ่งบรรยากาศครับผม ขึ้นเขาครับผมเบิ่งวิวบรรยากาศยามเช้าครับผมสวยๆงามๆครับ เขาใหญ่ครับผมพี่น้องเขาใหญ่ โคราชครับผมนครราชสีมาครับผม บรรยากาศ ขึ้นเขาเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ สวยๆงามๆครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งอุโมงค์นะครับพี่น้อง จะสิสวยสิงาม ผมก็บ่ได้เห็นโดนแล้วพี่น้อง
นะ
ว่า
ข้างหน้าเนาะ
อืมเพิ่นพัฒนา
มากเลย
พัฒนา ไปหลายเติบอะพี่น้อง นี่ครับอุโมงค์ครับ
จะพาเข้าอุโมงค์แล้วจ้า
อุโมงค์เขาใหญ่ครับผม นะครับกำลังเข้าอุโมงค์นะครับพี่น้องเบิ่งเอาไว้สิงามบ่งามครับ
พาเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ เข้าอุโมงค์แล้ว
นี่ครับพี่น้องเบิ่งอุโมงค์ครับ
นี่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 
นี่ครับพี่น้องสวยงามบ่ครับบรรยากาศครับ นี่ครับอุโมงค์ครับสวยงามครับพี่น้องโอ้ยคักหลาย ซุมื้อนี้พัฒนาไปเรื่อยเนาะครับ เฮ็ด ได้เบิดซุอย่าง
โอ้ยมีลูกควายลูกสัตว์ป่า เห็นแบบ น่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เพราะ มีตั้งหลายตัว
นี่ครับ บรรยากาศขึ้นเขาครับผม เดี๋ยวอีกจักแป๊บนะครับเนาะเดี๋ยวก็ค่อย
เป็น เป็นตาย่าน
ครับ
<laughs> เขานี่
ให้เบิ่งขึ้นเขาขึ้นเขาใหญ่ครับเดี๋ยวขึ้นเขาใหญ่เดี๋ยวผมไปพาเบิ่งครับพี่น้อง
เป็นตาย่าน มันเองนี่เนาะ มันหลายนี่มันเลยกลาย
เออผมกำลังสิขึ้นเขาแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับเขาสูงครับผมเขานี่ นี่ครับผม
สูงที่สุดเลยครับ
เบิ่งครับ อากาศริมทางครับผม เพิ่นพัฒนาได้ไกลแล้วครับตอนนี้นี่ครับ
สวย
กำลังสิขึ้นครับ พี่น้อง โอ้นี่นี่หูอื้อเลยครับพี่น้อง สูงครับครับ
สูงกว่าน้ำทะเลเนาะ สูงกว่าน้ำทะเลหรือเปล่า มันสูงกว่าน้ำทะเลจริงๆนะเนี่ย เขาเนี่ย
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับเช้าๆครับผม นี่ครับ กำลังขึ้นครับผม จากที่ลอดอุโมงค์มาครับผมลอดอุโมงค์มาแล้วก็มาต่อด้วยเขาลูกนี่ครับผม เขาลูกนี่ เดี๋ยวสิสูงแน่จักหน่อยครับผม นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับ แล้วนี่ ได้ผ่านมาครับผมก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศครับผม ขึ้นเขาครับผม นี่ครับบรรยากาศข้างทางวิวทิวทัศน์ครับผม นี่ครับ วิวครับผม
ยอดมากเลยอ่ะขึ้นตั้งหลาย ไม่เนี่ย
นี่ครับสูงครับผม
สวยมาก ขึ้นอย่างเดียวเลย
นี่ครับ นี่ครับผมบ่ค่อยได้เว้านะครับผมให้พี่พี่น้อง ได้เบิ่งครับ บรรยากาศขึ้นเขาครับผมเขาใหญ่ครับผม นครราชสีมาครับผมขึ้นเขาครับ
ดูรถ เจรถ
ปักธงชัยครับผม
รถเจรถ
นี่ครับ นี่ครับ
เสียไปก่อนแล้วจ้ะ
หูอื้อครับตอนนี้ครับ
ไหนดี ได้แล้วนะ ขวางลำกันหมดเลยนะ
นี่ครับบรรยากาศข้างทางครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ หมอกก็เริ่มจางแน่แล้วครับพี่น้อง
จะสวยๆมีหมอก
เริ่มจางแน่แล้วครับ นี่ครับ
สวยอยู่นะ สวยมากเลย สวยที่สุดเลย
ครับเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศงามๆครับพี่น้อง กับเส้นทางขึ้นเขาครับผม
ขึ้นอย่างเดียวเลยอะ ขึ้นอย่างเดียวเลย
นี่ครับ ขึ้นไปสักหน่อยครับนี่ครับนี่ครับเริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มขึ้นครับจุดสูงแล้วครับนี่ครับจุดที่สูงครับเริ่มขึ้นแล้วครับ
โอ้โห ซุ้มนี่
นี่ครับพี่น้อง
ซุ้มนี้อะค่ะ
เริ่มขึ้น
ซุ้มนี้ก็สีอื่นๆเลยนะ
นี่ครับจุดนี้ครับจุดที่สูงครับนี่ครับเริ่มขึ้นแล้วครับ สีอืดๆแล้วครับผมใส่เกียร์ต่ำแล้วครับ <laughs> นี่ครับขึ้นของแท้แล้วครับบัดนี้ขึ้นสูงเลยครับจุดที่สูงแล้วครับ นี่ครับเบิ่งภาพครับบรรยากาศครับ
สูงมาก
บรรยากาศครับ สูงครับพี่น้อง โอ้
อืดมากอะ
ครับ
อืดเลยอะ
หูอื้อเลยครับตอนนี้
แบบ อืดมากเลยขึ้น แบบ ต้องเหยียบแบบ โอ้
นี่ครับสูงเลยครับตอนนี้เบิ่งจากภาพแล้วครับ ชัดมากเลยครับผม สูงแล้วครับอันนี้ครับ
ยอดมาเลย
ครับบรรยากาศครับบรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศขึ้นเขามาให้เบิ่งครับผม นี่ครับ ต่อไปจะเริ่มลงแล้วครับผม ครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็มีมาฝากส่ำนี้เนาะครับเนาะก็บ่ มีอิหยังมากมายครับก็มี บรรยากาศขึ้นเขามาให้เบิ่งครับพี่น้อง แล้วผมก็ลงเขาแล้วครับผม นี่ก็ฝากไว้เด้อครับช่องผมคนมักเลาะครับผม จากนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ตอนนี้จะหาด้วยกัน ดีอยู่